สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีน ระยะเดือนพฤษภาคมถึงเดือนธันวาคมไปจนตลอดทั้งปี สำหรับตลอดปี 2567 นี้ มีดาวใหญ่ที่ย้ายราศีหนึ่งดวงคือดาวพฤหัส ย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ 30 เมษายน สำหรับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนตลอดปีนี้ ดาวราหูเจ้าเรือนวินาศกุมลัคนาซึ่งให้ผลร้ายแก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก แต่การที่ดาวเสาร์เจ้าเรือนลาภะและเจ้าเรือนวินาศโคจรสถิตภพวินาศมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรทำให้ภพวินาศไม่อาจให้โทษด้านร้ายได้ จึงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากแต่การที่ดาวราหูเป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงกุมลัคนา ส่งผลให้เกิดความเปลี่ยนแปลงแก่เจ้าชะตาดังนั้นเจ้าชะตาควรหาทางเปลี่ยนแปลงตนเองในทางที่ดี เช่นเปลี่ยนแปลงบุคลิกนิสัยเปลี่ยนแปลงการแต่งกายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยเปลี่ยนแปลงห้องนอนเปลี่ยนแปลงสถานที่เที่ยวเตร่หาความสำราญและเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆที่เป็นปกติในชีวิตประจำวันให้ผิดแผกไปจากเดิมจะส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากสำหรับดาวที่โคจรในจักรราศีช่วงต้นปี ระยะเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายน ดาวพฤหัสมีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและเป็นศูนยพาหะ ซึ่งให้คุณแก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากด้านการเงินส่งผลให้ด้านตัวตนและจิตใจของเจ้าชะตามีความเบิกบานแจ่มใส และมีความสุขอย่างมากไปตลอดทั้งปี อีกทั้งดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีก็มีทิศทางและแนวโน้มที่ดีที่จะให้คุณแก่เจ้าชะตา สำหรับดาวที่โคจรในจักรราศีตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนตลอดปี 2567 นี้ จะส่งผลดีส่งผลร้ายอย่างไรเชิญรับฟังได้ดังคำพยากรณ์ดังต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงิน ดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีมีนคือดาวอังคารสำหรับช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ช่วงกลางปีนี้ก็เป็นอีกช่วงครับที่ด้านการเงินดีอย่างมากๆช่วงที่ดาวอังคารดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพตนุ ช่วงนี้เจ้าชะตาจะเป็นผู้ที่ขยันขันแข็งในด้านการหาเงินเป็นคนที่หาเงินเก่งและมักมองลู่ทางด้านการหาเงินได้เป็นอย่างดี รายได้ด้านการเงินมักเกิดจากความรู้ความสามารถของเจ้าชะตาเอง ระยะนี้จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองและจะมีรายได้ด้านการเงินเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาด ระยะวันที่ 2 มิถุนายนถึงวันที่ 13 กรกฎาคมระยะนี้ด้านการเงินจะมั่นคงถาวรเป็นอย่างมากช่วงนี้ก็เป็นอีกช่วงนะครับที่จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองและการลงทุนธุรกิจด้านการเงินและการเสี่ยงโชคด้านการเงินจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีดังหวัง ระยะหลังวันที่ 13 กรกฎาคมไปจนตลอดสิ้นเดือนสิงหาคม ระยะนี้จะมีรายได้ด้านการเงินที่เกิดจากการติดต่อคบหาสมาคมกับคนหมู่มาก การลงทุนด้านธุรกิจการเงินกับมิตรสหายพี่น้องหรือมีหุ้นส่วนร่วมกันหลายๆคนจะประสบผลสำเร็จด้านการเงินเป็นอย่างดี สรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีมีนช่วงกลางปี ระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับสำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ระยะต้นเดือนกันยายนถึงวันที่ 19 ตุลาคม ดาวอังคารดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพสหัชชะและภพพันธุ ช่วงที่ดาวอังคารโคจรสถิตภพพันธุมีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุดมเกณฑ์ส่งผลให้ช่วงนี้ด้านการเงินยังทรงตัวอยู่อย่างต่อเนื่องจากช่วงกลางปี มิตรสหายญาติพ่อแม่พี่น้องจะสนับสนุนด้านการหาเงินเป็นอย่างดี ช่วงหลังวันที่ 19 ตุลาคมไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม รายได้ด้านการเงินช่วงนี้ชะลอตัวลงทั้งนี้เพราะดาวอังคารดาวแห่งการเงินมีตำแหน่งดาวเป็นดาวนิจ แต่ก็ยังดีที่ดาวอังคารช่วงนี้มีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุดมเกณฑ์โยกกับดาวพฤหัสที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวศูนยพาหะเป็นคู่สมพล และดาวอังคารยังตรีโกณกับดาวพุธเป็นคู่วาทะคู่วิชาการดังนั้นด้านการเงินช่วงนี้ถึงจะชะลอตัวลงแต่ก็ยังทรงตัวอยู่ได้และอยู่ในทิศทางที่ดีจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม สรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีมีนช่วงปลายปีโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงาน ดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีมีนคือดาวพฤหัสสำหรับช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ช่วงวันที่ 30 เมษายน ดาวพฤหัสดาวแห่งการงานย้ายราศียกเข้าสู่ราศีพฤษภภพสหัชชะ อยู่ร่วมเรือนคู่ดาวมฤตยูเจ้าเรือนวินาศ ระยะนี้ดาวมฤตยูเจ้าเรือนวินาศไม่อาจให้โทษด้านร้ายได้ เพราะดาวเสาร์เจ้าเรือนวินาศโคจรสถิตภพวินาศมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรส่งผลให้ด้านการงานระยะนี้มีงานทำอยู่อย่างเสมอเสมอไม่ขาดเจ้าชะตาจะรักการงานและขยันทำงานเป็นอย่างมาก ด้านการงานมักเกิดจากความรู้ความสามารถของเจ้าชะตาเอง การลงทุนด้านธุรกิจการงานถ้าได้ร่วมลงทุนกับญาติพี่น้องหรือหุ้นส่วนหลายๆคนจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีได้รับความนิยมชมชอบในฝีมือและผลงานจากผู้คนทั่วไป อีกทั้งจะมีงานที่เกี่ยวกับการเดินทางเกี่ยวกับยานพาหนะการขนส่งและงานที่เกิดจากการติดต่อเจรจาสื่อสาร และงานพิเศษที่นอกเหนือไปจากงานหลักสร้างผลประโยชน์และรายได้ด้านการงานเป็นอย่างสูง สรุปด้านการงานช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม โดยภาพรวมด้านการงานจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอย่างมากๆครับ สำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ด้านการงานจะเจริญรุ่งเรืองและพัฒนาก้าวหน้า และส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่อง สำหรับด้านการงานของชาวลัคนาราศีมีนตลอดปี 2567 นี้ วางใจได้ครับด้านการงานตลอดทั้งปีดีอย่างมากๆโชคลาภด้านการงานมักจะมีอยู่เสมอๆจะลงทุนทำธุรกิจด้านใดๆก็จะประสบผลสำเร็จ สรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีมีนช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องคู่ครองความรัก ดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีมีนคือดาวพุธระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ช่วงนี้ดาวแห่งความรักยังไม่มีเกณฑ์ที่ดีสำหรับคนโสดครับ เพราะคนที่จะได้พบมักจะเป็นคนที่ผ่านการหย่าร้างมาแล้วหรือเคยเสียตัวมาก่อนเพราะดาวแห่งคู่ครองความรักมีตำแหน่งดาวเป็นประเกษตรสำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วความรักช่วงนี้ดูจะจืดจางลงไปบ้างเพราะมุ่งมั่นจะทำแต่งานหาเงินหาทองจนต้องห่างเหินกันอยู่บ้างแต่ผลร้ายก็เกิดขึ้นไม่มากนักชีวิตรักก็ยังคงดำเนินไปอย่างปกติประจำวัน หลังวันที่ 7 พฤษภาคมไปจนตลอดสิ้นเดือนสิงหาคม ดาวแห่งความรักโคจรสถิตภพที่ดีมีตำแหน่งดาวที่ดีแต่คนโสดดาวแห่งความรักยังไม่มีเกณฑ์ครับเพราะคนที่จะได้พบและมาตีสนิทมักจะหวังเงินหวังทองจากเจ้าชะตาทั้งสิ้น สำหรับชาวลัคนาราศีมีนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว ด้านความรักจะมีความสุขอย่างมากๆเพราะได้ทำงานหาเงินร่วมกันและสร้างรายได้ผลประโยชน์ด้านการเงินเป็นอย่างดีทำให้มีความสุขเป็นอย่างมากจากการที่มีรายได้และผลประโยชน์ด้านต่างๆ สรุปช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีมีน โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับสำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ระยะต้นเดือนกันยายนถึงวันที่ 21 กันยายนดาวแห่งความรักมีเกณฑ์ที่ดีคนโสดจะได้พบรักเป็นความรักที่ยั่งยืนและเป็นรักแท้ที่แน่นอนซื่อสัตย์จริงใจต่อกันถึงจะยากดีมีจนก็ไม่เป็นอุปสรรคขัดขวางนับว่าเป็นคู่สร้างคู่สมมาแต่ปางก่อนหรือเป็นคู่แท้คู่บุพเพสันนิวาสถ้าได้แต่งงานชีวิตรักและครอบครัวจะมีความสุขความเจริญทั้งฐานะความเป็นอยู่และด้านอาชีพการงาน สำหรับชาวลัคนาราศีมีนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ดีอีกช่วงหนึ่งครับด้านความรักจะสดใสหวานชื่นซื่อสัตย์จริงใจต่อกันและดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่น และปลองดองกันเป็นอย่างดี ระยะหลังวันที่ 21 กรกฎาคม ผ่านเดือนตุลาคมพฤศจิกายนจนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ดาวแห่งความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ด้านคนโสดเกณฑ์แห่งความรักยังไม่มีครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว ชีวิตรักช่วงปลายปีนี้ด้านคู่ครองความรักจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีส่งผลให้มีความสุขสดชื่นดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นสภาวะด้านคู่ครองความรักยังส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่องไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม สรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีมีนช่วงปลายปี ระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภ ดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีมีนคือดาวเสาร์ สำหรับช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ระยะวันที่ 30 เมษายน ดาวพฤหัสเจ้าเรือนสุภะและเจ้าเรือนตนุ ย้ายราศีจากราศีเมษยกเข้าสู่ราศีพฤษภสถิตภพสหัชชะ ตลอด4 เดือนช่วงกลางปีนี้ โชคลาภด้านต่างๆมักจะส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่อง ทั้งโชคลาภด้านการเงินและโชคลาภด้านการงาน ช่วงนี้จะโชคดีได้พบมิตรสหายที่ดีใหม่ๆ และมิตรสหายจะคอยช่วยเหลือและสนับสนุนในการติดต่อประสานงานด้านธุรกิจต่างๆ และด้านการคบหาสมาคมเป็นอย่างดี อีกทั้งจะมีโชคดีมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือและให้การสนับสนุนอยู่ตลอด โชคจากการลงทุนร่วมกับมิตรสหายพี่น้อง และการเดินทางระยะใกล้ๆมักจะเกิดขึ้นอยู่อย่างเสมอๆ สรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีมีนช่วงกลางปี ระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ระยะเดือนกันยายนช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 17 กันยายน ช่วงนี้จะมีโชคลาภด้านชื่อเสียงเกียรติยศและด้านตำแหน่งหน้าที่การงาน คู่ครองคนรักจะนำโชคมาให้ อีกทั้งศัตรูคู่แข่งด้านธุรกิจต่างๆจะกลับกลายมาเป็นมิตรทำให้เกิดโชคลาภใหญ่ทั้งด้านการเงินและด้านการงานอย่างไม่คาดคิด สภาวะด้านโชคลาภช่วงปลายปียังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่อง สรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีมีนช่วงปลายปี ระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของทิศและตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตา ทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนคือทิศประจำตัวคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ตอนบนค่อนไปทางทิศตะวันออก ทิศแห่งการเงินคือทิศตะวันออก ทิศแห่งการงานคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ตอนล่างฝั่งทะเลอันดามัน ทิศแห่งความเจริญรุ่งเรืองคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ตอนบน ทิศแห่งโชคลาภคือทิศใต้ สำหรับการคำนวณหาทิศให้ใช้ที่อยู่ปัจจุบันเป็นศูนย์กลางและคำนวณหาทิศสิริมงคลดังกล่าวไว้เบื้องต้น สำหรับทิศต่างๆที่กล่าวไว้นี้เอาไว้ใช้สำหรับการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการต่างๆประจำวัน เช่นจะเดินทางไปท่องเที่ยวไปประกอบธุรกิจด้านต่างๆหันหัวนอนไปทางทิศสิริมงคล จะเดินทางออกจากบ้านซื้อบ้านใหม่เลือกดูที่หันหน้าบ้านไปทางทิศสิริมงคลจอดรถหันหัวรถไปในทิศทางที่ดี โต๊ะทำงานตั้งโต๊ะหันหน้าไปทางทิศสิริมงคล ติดต่อธุรกิจเลือกเก้าอี้นั่งในทิศที่ดี ทิศที่กล่าวไว้นี้เป็นทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นของชาวลัคนาราศีมีนครับ สำหรับตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนคือ เลข 5 เลขประจำตัวตน เลข 3 เลขแห่งการเงิน เลข 5 เลขแห่งการงาน เลข 7 เลขแห่งโชคลาภสำหรับตัวเลขเหล่านี้เอาไว้ใช้ในการสร้างเสริมดวงชะตาให้เกิดสิริมงคลแก่การดำเนินชีวิตประจำวัน ใช้ในการสวดมนต์กี่จบ ปักธูปบูชาพระกี่ดอก ใช้กับเบอร์โทรศัพท์ ทะเบียนรถ บัตร ATM และกิจกรรมต่างๆที่มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้อง ให้มีตัวเลขเหล่านี้ปะปนไว้บ้าง สำหรับการจุดธูปบูชาพระมีดังนี้ครับ เลข 5 เลขแห่งการงาน ปักธูป 19 ดอก บูชาพระพุทธรูปปางตรัสรู้หรือปางสมาธิ เลข 3 เลขแห่งการเงินปักธูป 8 ดอก บูชาพระพุทธรูปปางไสยาสน์ เลข 7 เลขแห่งโชคลาภปักธูป 10 ดอก บูชาพระพุทธรูปปางนาคปรก จะอธิษฐานขอพรสิ่งใดตามความประสงค์ จะสร้างความเป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นครับ ท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ ผมโหรกรุงเก่า ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลก จงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่น ให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้าน คิดสิ่งใดขอให้ได้ดั่งใจหวัง รอดพ้นภยันตรายจากสิ่งเลวร้ายทั้งปวง มีความสุขความเจริญตลอดปี 2567 นี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับ ขอบคุณครับ โชคดีตลอดปีนี้ครับ สวัสดีครับ